สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยือนแคทเชอวิล่าครับ ล้อยาง เขาจะใช้ ล้อ 8 ล้อนะ ข้างหน้า2และข้างหลัง2ครับทำการ เก็บไหลทางครับรีดเดี๋ยวเรามาดูมุมตรงๆกันดีกว่าพวงมาลัยเขาจะมีพวงมาลัยเหมือนรถยนต์นี่แหละ อุ้ย เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับ เขาจะมีพวงมาลัยนะ แต่เราไม่สามารถ เข้าไปในหัวเก๋งได้ครับ <laughs> เรายังไม่คุ้นเคยกับเขา ฝีมือนะ ถึงเขาจะโยกเยกไปนิดนึงครับแต่เขาก็ทำงานได้ ค่อนข้างจะคล่องแคล่วครับ แมคโครล้อยาง อันนี้รีดไหลทางครับ ก็คือเก็บ ไหลทางตรงไหนที่มัน เป็นหลุมเป็นบ่อเอาให้มันเรียบไปเลยครับ ยางจะใช้เป็นยาง10 ล้อครับ หรือว่ายางพัน แคท M315D ครับ เอ้ข้างหน้านี่ไม่ใช่ใบผานไม่ใช่ผานหน้านะ เป็นตัวค้ำครับค้ำยัน เวลาจะโยกเยกบ่อยๆโยกเยกเยอะ เขาก็ เอาลงครับยันไว้ ไม่ให้มันโยกเยกนั่นเองครับมีทั้งข้างหน้าข้างหลังแหละ แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนจะเป็นด้านหน้าตัวไหนจะเป็นด้านหลังตัวนี้น่าจะเป็น ด้านหน้ามั้ง นี่ครับการทำงานของเขานี่แหละ M315D2 ครับ แคท อย่างนี้ไม่ต้องง้อเทเลอร์ครับ <laughs> เทเลอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย วิ่งเร็วมาก เขาจะไปได้เร็วมากเลยครับ ถ้าวิ่งบนลาดยาง ถ้าเอาไปตักในบ่อก็น่าจะเอาตัวนี้ลงครับ <laughs> ตัวค้ำยันหน้าหลังไม่ให้มันโยกเยกครับ แต่ว่า น่าจะไม่สะดวกเหมือน เป็นแท็ก อันนี้เป็นยาง พวงมาลัยครับในการบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ฝีมือนะ ฟันเขาก็ใช้5ฟันครับ ครับค่อนข้างจะฝีมือ อันนี้ไม่ให้มันเป็น ร่องมันลึก เอาดินมาใส่ครับแล้วก็ ทำการกดครับ กดให้มันเรียบเท่ากับลาดยาง สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ